มาครับหั่นต้มเครื่องในมาเบิ่ง มีส่วนใดเนี่ย มื้อนี้จัดมี ม้ามนะครับเนี่ยม้ามมาเฮ็ดใส่ออม ใส่ออมย่างอู นะครับ ลวก ขันโบเล่ลวกได้นะครับผม แล้วมันแล้วแต่มือเลยครับนี่ นี่มันแล้วแต่มือนี่สำหรับม้ามงามๆครับผม ออมอูออมแบบน้ำอูรัว ช่ำๆเนาะ งามๆเลยเนี่ยสำหรับ ใส่ต้มเครื่องในได้เนี่ย เอาใส่รวมกับต้มเครื่องใน แล้วมาต่อเลยครับผม บ่ต้องคีบแบบหั่นเลย อันนี้เป็นพวกเครื่องในนะครับเนาะเครื่องในพวกคะน้านะครับเนาะ นี่จะมีสีขาวสีดำบางที่ก็อาจจะฟอกมาด้วยนะเพื่อใส่สำหรับต้มเครื่องใน มาครับ นี่คือการซอย นะครับ ประมาณนี้ อ่า หั่นแบบนี้นะ อันทราบว่าไดครับมันห่อน <laughs> เรื่องของเรื่อง ซอยกับพอดีครับครับผมเรียวๆหน่อยนึง นะครับ งาม เอาต้มแบบใส่ต้มเครื่องในสดมามันก็หอมนะครับนะหอมหอมอีกแบบนึงแล้วก็ ความแซ่บเดี๋ยวก็รู้มันรู้เรื่องเองครับผม ความแซ่บมันลมลิ้นไป เตะลิ้นแล้วก็หอมนะครับผมคันต้มแล้วมันบ่แซ่บมันบ่หอมแบบมัน จังไดล่ะ คนละอย่างเลยเด้ครับ อันนี้ประมาณจับจักโลหรอประมาณสัก หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดโลนะครับสำหรับต้มเครื่องในนะ เจ็ดโล มาหยีเขาหยีขะมาให้กันน้ำกันเลยครับผม เอาใส่ตัวเดียวเดียวน้ำครับ ยังบ่เปื่อยไปไหนเลยครับเนี่ยจะต้มอีกไปอีกแค่ทานสอง ทานสองถุงครับผม นะครับเนาะประมาณนี้ ปอด บ่มักปอดก็ได้ครับบอกได้มักปอดหรือบ่มักหรือมักม้ามก็ใส่ให้ได้ครับผมมักใส่ แต่แต่ตามสะดวกของสำหรับลูกค้าว่ามักส่วนใดแค่นั้นแหละครับผม เนาะสำหรับต้มเครื่องใน อันนี้คือว่าหั่น การหั่นการซอยก็ประมาณนี้ ตอนก็ประมาณนี้ นะครับ คันบ่ยากตอนเช้าก็สิรีวิวให้เป็นสิให้เบิ่งนะครับเนาะ บางที่มื้อนี้ฝนตกมื้อนี้วันศุกร์ ฝนตก ครับผม หลังจากฝนตกรถเริ่มจะติด ได้มีโอกาสได้ใส่ไทยคลิปไทยอย่างลงเนาะ ครับบรรยากาศครับ อันนี้บักเฟียง บักเฟียงเพื่อนบักเฟียง นะครับ พอดีปากพอดีครับ เอาครับผมเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับหั่นต้มเครื่องใน จัดไปครับผมของแท้